สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ มาทำท่าแพลงก์กันนะคะ 1 นาที เกร็งลำตัวแกนกลางไว้นะคะ เก็บหน้าท้องเข้าไปทางด้านในนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ 30 วิผ่านไปแล้วนะคะ อีก 10 วินะคะ ครบแล้วนะคะ ยังไงแล้วก็ต้องอดทนนะคะ ท่าแพลงก์จะเป็นท่าที่สยบพุงได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำทุกวันวันละ 3 เซตนะคะ เซตละ 1 นาที ปุ๊มั่นใจเลยค่ะว่า 1 เดือนเพื่อนๆพุงยุบแน่นอน ยังไงแล้วก็สู้ๆนะคะ